จอมเวทปราบมารโชเนนอนเมียวจิในตอนที่แล้ว
เปลวเพลิงสังหารเทพได้สถิตอยู่ภายในกายของเจ้าแล้ว แต่ทว่าการจะใช้มันจำต้องมีร่างสถิต จงไปยืมดาบใหญ่ของสิบสองขุนพลเทพซึสคุก็แล้วกันนะ
คือว่าข้ามีเรื่อง อยากจะถามอย่างหนึ่งขอรับ
หืม
แต่ข้ามีเรื่อง อยากขอร้องท่านปู่เรื่องหนึ่งขอรับ
หืม กระจาย
ตอนจงกวัดแกว่งดาบแห่งเปลวเพลิง
ยา จงโดนเปลวเพลิงจากนรกแผดเผาจนเป็นเถ้าไปซะเถอะ
หรือว่าเราจะตายงั้นเหรอเนี่ย
พลังคลื่นวารี
นี่มัน
หืม
โทดะ ข้าจะกำจัดเจ้าด้วยมือข้าเอง
น่ารำคาญนะ
เอ้ย ย่า โทดะ
ไม่คู่มือข้าหรอก
เฮ้ย
โอ้ ฮิ
ท่านผู้พิทักษ์แห่งจีงาเอชิใช่ไหม
ถูกต้องแล้วล่ะ
เฮ้ยย่า
เนี่ย ฮ่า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  ย่า
โคชิน
เฮ้ย เฮ้ย
ที่จะมาขวางข้าหรือไงกัน
ถอยไปเซริว
ข้าบอกแล้วนี่ว่าข้าจะฆ่าโทดะซะ
นี่
จะนำมาฝ่าฝืนข้อห้ามจะก่อบาปอีกแล้วนะ
ถอยไปก่อนเถอะเซริว
อะฮะ
เจ้านั่นน่ะ ข้าจะจัดการเอง
เด็กน้อยเมื่อตอนนั้นเองเหรอ
เฮ้ย โอ้
อยากรีบตายนักใช่ไหม คราวนี้แหละข้าจะส่งลงไปยมโลกให้เอง
ยา ยา
นั่นมัน
ดาบเพลิงสังหารขุนพลเทพ ความตั้งใจของคนที่เตรียมใจไว้แล้วเนี่ยมันแข็งแกร่งเกินพวกเราจะคาดถึงนะ
จงพ่ายแพ้จงพินาศจงปราชัยให้กับธนูวิญญาณนี้ เป็ดพนก ฮึ ยา ฮึ ฮึ พนก
โทดะถูกจับได้แล้ว
ดูให้เต็มตาสิ ดูการเตรียมใจของมาซาฮิโร่ นั่นแหละคือคำสั่งที่ได้รับ จากเซเมยังไงล่ะ
หน่อย
น้อมอัญเชิญมหาอสุรเทพโคคิวซัน โปรดเสด็จมาประทับ และพัฒนาการจิตมารอันชั่วร้าย
เงื้อ แกนะแก
สลาย โย
จงถูกไฟเผาผลาญจนกลายเป็นเถ้าถ่านซะ
โย ขอเวทนี้จงขวางกั้นความชั่วร้ายทำลายเคราะห์กรรม
แก อย่าเข้ามานะ อย่าเข้ามา
โอ้
อย่านะ แก เจ้าเด็กบ้า บังอาจ
ถวยเทพฟ้าดินขอน้อมอัญเชิญมหาเทพอุบุสึนะและถวยเทพทั่วสวรรค์และท้าวเวสสุวรรณจงช่วยเสริมวิถีเทวะผนึกวิญญาณนี้ด้วยเถิด โอมโอมโอมวจีแห่งเทพอันเที่ยงธรรมจงปิดหนทางสร้างตรวนจองจำ ย้ำผนึกแกร่งอันแสนมั่นคงไม่เสื่อมไม่คลายไม่หายไม่ลบไม่เลือนไปกำรับหมื่นมารนบัดแน่
เจ้าจะต้องเป็นเอินมิจิ ต้องยิ่งใหญ่ แล้วก็ต้องยิ่งใหญ่กว่าเซเมให้ได้
ไม่ต้องห่วงหรอกเจ้าค่ะ
ซูยุกิ
เด็กคนนั้นน่าจะต้องกลับมาแน่เจ้าค่ะ
อืม
เป็นครอบครัวกันนี่เจ้าค่ะถึงคุณจะไม่พูดอะไรก็เข้าใจแล้วเจ้าค่ะ
<laughs> ทำให้เป็นห่วงซะจริงๆนะ
มองอะไรของเจ้าอ่ะ อ่ะ คงไม่กลัวแล้วใช่ไหมล่ะ ถ้านั่นเป็นความต้องการของเจ้าแล้วก็ ข้าก็จะยอมทำใจเพื่อสิ่งนั้น จะให้เจ้ายืมพลัง เพราะข้าอยู่กับเจ้า เพื่อสิ่งนั้นยังไงล่ะ
โมคุง โมคุง โมคุง
ผนึกรอดพ้นจากการทำลายเพราะเด็กมนุษย์ที่ยังไร้เดียงสา
เด็กมนุษย์ที่ไร้เดียงสางั้นเหรอ
นั่นคือผู้สืบทอดเพียงหนึ่งเดียวของเซเมนะ
นี่ โมคุง เรื่องที่ทรมานใจลืมมันไปซะให้หมดนะ จงหลับสนิท เหล่าเศษเสี้ยวความทรงจำอันเจ็บปวดเอ่ย ข้าขอกราบถวาย ขอฝันร้ายทั้งปวง จงสูญสลาย เลือนหายไปให้สิ้น กลับมาเถอะนะ มกคุง ข้าขอมอบชีวิตของข้าให้เจ้า
เอ๊ะ มาซาฮิโร่
อ๋อฮะ
มาซาฮิโร่
นี่มันเรื่องอะไรกันเนอะ
เกิดอะไรขึ้นเนี่ย
มาซาฮิโร่จัดการโทดะแล้วนะสิ
แล้วทำไมมาซาฮิโร่ถึงได้
หมายความว่ายังไงกันนะโคชิน
เซเม
มาซาฮิโร่
ท่านเทพทะคะโอเอ่ยสายลมจากตะวันตกนำพาเรื่องราวใดมาบอกกล่าวหรือ
สิบสองขุนพลเทพเทนคูงั้นเหรอ รู้สึกว่าผนึกแห่งยมโลกจะรอดพ้นจากการถูกทำลายแล้ว <laughs> แต่ไม่นึกว่าเจ้าจะปรากฏตัวมาแบบนี้
ผู้สืบทอดของเซเมตัดสินใจเลือกชะตากรรมที่จะเสียสละชีวิตของตนเองแล้วหากเพียงแต่มาเรียนให้ท่านทราบถึงเรื่องนี้เท่านั้นเอง
นั่นน่ะน่าสนใจดีนะเขามาขอร้องข้าว่าอยากจะให้โทดะกลับมา เป็นโทดะเหมือนเดิม
แล้วท่านก็บอกให้แลกเปลี่ยนกับการมอบชีวิตของเขาแทนอย่างนั้นเหรอ
การจะเปลี่ยนชะตากรรมนั้น มันก็จำเป็นต้องมีสิ่งแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกันนี่นะ เจ้านั่นน่ะยอมรับโดยไม่ลังเลเลยแม้แต่น้อย
ใจของมนุษย์นั้น บางครั้งก็ตัดสินใจได้เด็ดขาดจนแม้แต่เทพเจ้ายังตกใจนะขอรับ
ท่านเซเมคงจะโศกเศร้ามากแน่ๆ
นั่นสิ เพราะไม่ได้สูญเสียแต่ท่านมาซาฮิโร่เท่านั้นนี่นะ
ท่านยังจะลบความทรงจำเรื่องท่านมาซาฮิโร่ของทุกคนให้หมดไปด้วยนี่สินะ
รู้สึกว่าท่านมาซาฮิโร่จะบอกไว้ว่า ไม่อยากให้ทุกคนต้องมาเศร้าเสียใจ กับการจากไปของตนเองนะสิ
น่าเศร้าเกินไปแล้ว ทั้งมาซาฮิโร่และท่านเซเมด้วย
ท่านเซเมเอง จำต้องสังเวยด้วยชีวิตของบุคคลอันเป็นที่รักอีกจนได้ทั้งท่านมาซาฮิโร่ และท่านวาคณะ ต่างก็ตายจากกันเร็วเกินไปจริงๆ ข้าจะรักษาสัญญา แต่ว่านะมาซาฮิโร่เอ้ย ปู่นะไม่อยากจะฟังคำขอร้องแบบนั้นของเจ้าเลย จริงๆนะ
อยู่ทำงานจนค่ำมืดอีกแล้วเหรอ
อ๋อ ท่านยูกินาริ
ทำงานแทนในส่วนของท่านมาซาฮิโร่อย่างนั้นเหรอ
แค่ทำในสิ่งที่สมควรทำเท่านั้นเองขอรับ
ป่านนี้ท่านมาซาฮิโร่จะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้นะ
ท่านมาซาฮิโร่เอง ก็คงจะทำหน้าที่ของตัวเองอย่างเต็มที่เช่นกันขอรับ
คงจะเป็นอย่างนั้นแน่ๆ
แบบนี้น่าใช้ได้แล้วเจ้าค่ะ
จัดการซ่อมแซมจนดีเหมือนเก่าแล้วสินะเจ้าค่ะ
เจ้าค่ะ
พักนี้น่ะ มีเสื้อผ้าของมาซาฮิโร่ที่ต้องปะชุนเยอะแยะไปหมดเลยนะเนี่ยออกไปนอกตำหนักทุกค่ำทุกคืนแบบนั้นไปไหนของเขาก็ไม่รู้ ได้คุณอากิโกะมาช่วยแบบนี้ข้าเบาแรงไปมากจริงๆ
ท่านซิยุกิ มาซาฮิโร่ ถ้าเจ้าไม่บาดเจ็บก็คงจะดีแล้ว
ที่ไหนกันนะ ที่นี่นะ ริมแม่น้ำเหรอ งั้นเหรอที่นี่เองสินะ คงต้องข้ามแม่น้ำนี้ไปสินะ
เป็นอะไรไปจ๊ะ ถ้าไม่รังเกียจมานั่งตรงนี้ก่อนสิจ๊ะ
งั้น
ทำไมเจ้าถึงมาที่นี่ล่ะ ยังเจ้าน่ะยังเร็วเกินไปที่จะข้ามแม่น้ำนะ
เพราะข้ามีความปรารถนาที่ต้องการทำให้เป็นความจริงให้ได้ ถ้าข้าข้ามแม่น้ำไปทุกอย่างจะเรียบร้อยนะสิขอรับ
แต่ว่าท่าทางเจ้ายังมีห่วงอยู่นี่จ๊ะ
เพราะข้าไม่อยากให้ทุกคนต้องเศร้าเสียใจ หรือคิดว่าพอจะมีทางที่ทำให้ทุกคนไม่รู้จักข้าเสียตั้งแต่แรกหรือเปล่า ท่านปู่ของข้าน่ะเชี่ยวชาญเรื่องพวกนั้นมาก ข้าก็เลยไปขอร้องท่าน ให้ลบเรื่องของข้าออกไปจากใจของทุกคนซะ
เหรอจ๊ะ นี่เจ้าจากมาก่อนท่านปู่ของเจ้างั้นเหรอเนี่ย ข้าเองก็ต้องจากมาก่อนคนรักของข้าเหมือนกัน ข้าเลยคิดว่าอย่างน้อยก็จะยังไม่ข้ามแม่น้ำไป ถ้าหากเขาคนนั้นไล่ตามมาจนพบข้าแล้วก็ เขาคงจะต้องโกรธข้าแน่ๆว่าทำไมถึงได้หนีมาก่อนแบบนี้ยังไงล่ะ อ้าว เจ้านะยังเร็วเกินไปที่จะมาที่นี่จริงๆด้วยนะเนี่ย ดูสิ ทั้งๆที่มีสิ่งสำคัญอยู่แท้ๆ แต่เจ้ากลับไม่รู้ตัวเลยสินะเนี่ย
ทั้งๆที่ทิ้งไว้ที่โน่นแล้วแท้ๆ
หัวใจดวงนั้นคอยแต่คิดถึงเจ้าอยู่ตลอดเวลา แล้วเจ้าจะตัดใจทอดทิ้งไปได้งั้นเหรอ โง่จริงๆนะ เป็นเด็กเป็นเล็กน่ะ ไม่ต้องกลั้นเสียงร้องไห้เอาไว้หรอกจ้า <laughs> ให้ตายสิ ทำไมทำให้เด็กน้อยอย่างเจ้าต้องทรมานด้วยนะ เอาล่ะ กลับไปเถอะ
ฮะ
ข้าจะคอยดันหลังให้เองนะ เอาล่ะ กลับไปซะ มาซาฮิโร่
ฮะ ทำไมถึงรู้นามของข้าล่ะ ท่าน เป็นใครกันแน่
ข้าเหรอ นามของข้าคือวาคณะไงล่ะจ๊ะ
วาคณะ
เซเม มาซาฮิโร่เนอะ
อ๋อ มาซาฮิโร่ อืม
โค
เจ้าบ้าดิ อย่าทำให้เป็นห่วงนักสิ หืม
ซูซาคุขอบคุณนะที่ให้ยืมดาบน่ะ
งั้นเหรอ โทดะกับมาซาฮิโร่ปลอดภัยงั้นเหรอ
อืม เทนอิสึล่ะเป็นไงบ้าง
อืม เทนคิ เทนโอซึคิจิน
ซูซาคุ
ไม่ต้องห่วงหรอก เทนคิต้องลืมตาขึ้นมาแน่ เออฮะ
ซูซาคุ
ฮะ
ข้าได้ยินเสียงเรียกของท่านด้วย
เทนคิ
เพราะคนที่เรียกข้าด้วยนามนั้นมีแต่ท่านคนเดียวเท่านั้น
ร่างของเจ้าหญิงของพวกเรานั้นเราได้นำไปไว้ในแดนศักดิ์สิทธิ์แล้ว
งั้นเหรอ
มิโกะแห่งจิงาเอชิ ฝากสิ่งนี้มาให้กับสิบสองคนพลเทพริคุโกะ
นี่มันของคาสเนะนี่
ท่านบอกว่าอยากให้เจ้าเก็บมันเอาไว้
เออ
ท่านอากิโกะ เป็นอะไรไปหรือขอรับ
เออ เปล่าเจ้าค่ะ แค่คิดว่ามาซาฮิโร่เป็นยังไงบ้างเท่านั้น
ไม่ต้องห่วงเจ้านั่นแข็งแรงดีขอรับ
นั่นสินะเจ้าค่ะ
อืม
ขออภัยที่มารบกวนยามค่ำคืน ราตรีสวัสดิ์เจ้าค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ขอรับ ฮึบ เท่านี้ความทรงจำเรื่องเจ้านั่นก็ไม่หายไปจากใจทุกคนแล้วล่ะนะ สลาย มาซาฮิโร่รอดกลับมาได้ เหนือความคาดหมายของเทพและสามารถเปลี่ยนแปลงชะตากรรมได้สำเร็จ แต่ว่าสิ่งที่ต้องชดใช้มันช่างมากมายเหลือเกิน
เนโค
หืม
ข้าน่ะทำไมถึงอยู่ในร่างแบบนี้
เป็นคำสั่งของเซเมนะ
แล้วทำไมต้องมาอยู่ที่นี่ด้วยอ่ะ
นั่นก็ เป็นคำสั่งของเซเมด้วยนะ
แล้ว นั่นใครกันน่ะ
นั่นก็คือ หลานของเซเมไงล่ะ
หลานของเซเมเหรอ
เอ้ยวาคณะเอ้ย ไหนๆก็ช่วยแล้วเจ้าน่าจะรับเอาความเจ็บปวดของจิตใจไปให้หมดเลยก็คงจะดีหรอกนั่นนี่
แม่คุณแล้วก็ พูดเอาแต่ใจซะจริงๆเลย
อืม
ถึงแม้จะต้องสูญเสียสิ่งใดไปเพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนก็ตาม ที่ปลายทางนั้นไม่ว่าจะมีอะไรรออยู่ก็ตาม ถึงอย่างนั้น ไม่ว่ายังไง ข้าก็ไม่อยากจะสูญเสียเจ้าไป โมะคุง
そういつも眺めていたこの空の向こうの景色、まだ白紙の地図を握りしめ走り出しそうさ。誰かが描いた夜空にただ浮かぶより夢を追いかけて走るよ。もう迷わない。まだ小さなこの両手でいつか必ず誰よりも大きな夢を捕まえに行こう。終わりのない物語はこの時を超えてどこまでも。
อ๋อ
<laughs>
อืม อ๋อ
หืม